สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุช ก็เข้าสวนอีกแล้วนะคะทุกคน เข้าสวนมาดูสระน้ำเนาะฝนตกทุกวันเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะ ปลาจะออกจากสระให้ได้อยู่แล้วนะนี่ เหลืออีกไม่ถึงคืบเองทุกคนเนี่ย นิดเดียวก็จะถึงกันสระแล้วเนาะ เนี่ยทำไงดีเพื่อนๆ ปลาก็เยอะนะ ถ้าสระขาดนี้ปลาไปหมดเลย เนี่ยเอาหัวอาหารมาให้ ปลาเยอะเลยนะคะทุกคนกระโดดปุ๋มปุ๋มเลยนะ น่ะเห็นไหมคะทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก เหลืออีกนิดเดียวนะคะทุกคน ตายเลย เหลืออีกนิดเดียว สระขาดเลยแหละ ฝนตกไม่หยุดก็จะประมาณนี้แหละ ปลาก็เลี้ยงไว้เยอะอยู่นะคะทุกคนดูนะคะ ปลาก็ตัวใหญ่ๆเนาะ ถ้าสระขาดรุ่นนี้ไปหมดเกลี้ยงเลยแหละ แม่ลองโยนไปใหม่ทีแม่ น่ะ เอาหัวอาหารมาให้กินเขาก็กินนะคะทุกคน ตัวนี้ใหญ่มาก จนคนไม่กล้ากินแหละนั่นน่ะเห็นไหม ใหญ่เป็นจระเข้เลย <laughs> อันนี้ก็ว่า เสียงน้ำไหลนะคะทุกคนดูข้างๆสระป้านุช ปลานะเนี่ยไม่ใช่อะไรปลากระโดด ดูนะคะดู ถ้าขาดทำยังไงดีเนี่ย แม่ว่าจะขาดไหม นั่นแหละ อย่าให้ตกมาใหม่เลยสงสารปลาหนีหมด ไม่อยากให้ตกแล้ว นครสวรรค์นะคะทุกคนฝนตกทุกวันเลยน้ำท่วมนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ป้านุชก็ไม่ได้ไปดูคลิปเพื่อนๆเลยเนาะ ฟ้าผ่ามั่งฟ้าแลบมั่งไฟก็ดับนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆไม่สามารถที่จะไปดูเพื่อนๆได้เนาะไฟดับนี่ดับนานเลยเป็นคืนเลยนะคะทุกคนจ๋าทั้งคืนเลย ไฟดับ บางทีกกเสาโค่นก็มีนะคะทุกคนป้านุชก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะคิดถึงเพื่อนๆเนาะเนี่ยเพิ่งมานะคะทุกคนพอฝนหยุดป้านุชก็เข้ามาถ่ายคลิป น้ำให้ดูเลยนะคะในสวนเนาะ น้ำก็จะประมาณเนี้ยปิ่มสระเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน น้ำก็จะไหลประมาณนี้นะไหลออกข้างๆสระเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นข้าว ไม่ใช่ข้าวในนานะมันเป็นข้าวไร่นะคะทุกคน แล้วก็มีมันสำปะหลังด้วยนะ มันสำปะหลัง มีหน่อไม้นะแม่หน่อไม้มีนะ เดี๋ยวจะลงไปตัดหน่อไม้ก็มีนะคะทุกคน นี่คือไร่ของป้านุชเองนะคะทั้งสวนทั้งสระ ก็ป้านุชก็จะปลูกตะไคร้นะคะ ปลูกรอบสระเลยเนี่ย ปลูกตะไคร้ ปลูกรอบสระ รอบสระนะคะทุกคนแล้วก็ไล่มานี่เลยนะคะ นี่ตะไคร้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตะไคร้แล้วก็หน่อไม้เวลิม ตรงนี้สระจะไม่ขาดเนาะ มีอยู่แถบเดียวนะคะทุกคนสระจะขาดนะ ฝนมันตกไม่หยุดนะคะทุกคน ตกมากตกทุกวันไม่หยุด ป้านุชต้องขออภัยทุกท่านเลยนะคะทุกคนจ๋า ที่ป้านุชไม่สามารถตอบ คอมเมนต์มั่งหรือว่าดูคลิปช่วยเพื่อนๆดูคลิปด้วยนะคะ เพราะฝนตกไฟก็ดับนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะดูได้เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลยนะคะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ๋า ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย